ครับ
อ้าวสวัสดีครับ
ก็ พบกับเราสองคน
ในรายการ
Investment 10 Minute นะครับในวันศุกร์ที่8ป่ะวันนี้
Minute นะครับก็
ช่วงนี้เริ่มมึนๆนะเจอหุ้นเจออะไรเข้าไป แต่บางอย่างก็เริ่มดีขึ้นน้ำมันก็เริ่มลดลง
เริ่มดีขึ้นเริ่มขึ้น น้ำมันเริ่มลงแล้วนะครับใคร น้ำมันต้องไปเติมแล้วแหละเห็นว่าลงเยอะเลยนะครับ
ลงมาตั้งกี่เปอร์เซ็นต์นะเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นี่
โอ
แทบ้ไม่กระดิกเลยนะ
อ๋อเหรอ
ก็เห็นตลาดโลกลงมา 20% บ้านเราลง
มันมีเหตุผลอยู่ไหนๆก็ไหนก็พูดแล้วเดี๋ยววันนี้เล่าให้ฟัง
มีเหตุผลนะ เหนื่อยนะ
นะโอ้ยก็น้ำมันแพงอย่าไปคิดมากเราก็ใช้รถไฟฟ้าดิซื้อรถใหม่
โอ้โหภาษีรถไฟฟ้าก็
ก็เดิน
มันยังแพงอยู่เลยอ่ะ
ก็เดินก็ได้ขึ้นรถเมล์อย่าไปคิดมากนะครับ
เห็นอะไรฟู้ดแคทเห็นจีนขายอะไร500,000 กว่าบาทบ้านเรานะแปดลดราคานะ800,000 900,000 มันก็ยังแพงอยู่ดี
เอาจริงเหรอ มีตังซื้อไม่ได้นะครับตอนนี้
ทำไม
ผมลองไปดูรถไฟฟ้าเนี่ยสมมุติถ้าเราไปเช่ารถขับช่วงนี้นะ
ครับ
รถไฟฟ้าเนี่ยค่าเช่าต่อวันนี่มันแพงกว่ารถน้ำมันเยอะนะสเปคเดียวกัน
เลยราคาลงทุนเท่ากัน
ค่าเช่าวันหนึ่งโอ้ลองเช็ควันหนึ่งตั้งหลายเยอะนะหลายพันมากเลยนะไอตัวไฟฟ้าเนี่ย
ทั้งที่แบบรถธรรมดาอ่ะ
สมมุติธรรมดาวันละพันกว่า 2,000น่ะ
อย่างยาริสอย่างเงี้ยอ่ะ อย่างอะไรอัลติสใช่ไหม
ไอ้นั่น 5-6,000 เลยนะ
วันละประมาณ1,200
ไอ้นั่น 5-6,000น่ะ
ลดราคาประมาณ900,000แต่นั้น
อันนี้ราคาพอกันแต่ว่าค่าเช่าแพงกว่าหลายเท่าพอราคาพอกันเพราะคุณหาซื้อไม่ได้ไงมันทำไม่ทันไง
อืม อืมครับ
หาซื้อมือสองไม่ได้อ่ะ
มาเข้าเรื่องดีกว่า
อันนี้ไปไกลแล้วอ่ะแต่มันก็เกี่ยวกันนิดหน่อยเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับวันนี้เรื่องที่เรามาฝากกันเรามาดูอันนี้ก่อนดีกว่า
ไปไกลละ ครับ วันนี้พี่ตี๋เอาอะไรมาฝาก ทำไมเราคุยแต่เรื่องเครียดๆกัน
ตอนนี้ โอ้ยไม่เครียดมากเท่าไหร่ครับอันนี้คือ dollar index dollar index จริงๆมัน ถ้าใครเคยได้ยินก็คือมันเป็นเหมือนเป็นการบอกว่าค่าเงินดอลลาร์มันดีแค่ไหนทรงพลังแค่ไหน
อ่า
ยิ่งเยอะยิ่งดี
ก็เหมือน index หุ้น
คล้ายๆ SET Index อย่างเงี้ยถ้า
ดัชนีหุ้น
SET Index ขึ้นแปลว่าเซ็ตมันมีค่ายิ่งขึ้นยิ่งดี
ยิ่งขึ้นยิ่งดี มีค่าครับครับ
งั้นในมุมของดอลลาร์ยิ่งขึ้นก็ยิ่งดี เนี่ยจากต้นปีมามันขึ้นมาประมาณ 11% ถามว่าเอ้ยทำไมดอลลาร์มันถึงดีล่ะทำไมมันถึงมีค่าคนถึงอยากจะซื้อเหมือนเซ็ตขึ้นเนี่ยเพราะคนไปซื้อหุ้นในเซ็ตถูกไหมเซ็ตมันเลยขึ้นคนไปซื้อดอลลาร์ทำไมไปซื้อดอลลาร์เขาขึ้นดอกไง
อ่า อ่า อ่า
ปีนี้เขาขึ้นดอกมา 2-3 รอบแล้วแล้วก็เดี๋ยวขึ้นต่อเพราะ
ขึ้นบอกก็เหมือนหุ้นตัวหนึ่งปันผลมากขึ้น
ใช่
ราคาหุ้นมันก็เลยแพงขึ้น
เหมือนคุณซื้อหุ้นตัวเดิมอ่ะแล้วคุณได้ปันผลเยอะขึ้นอันนี้คุณซื้อเงินดอลลาร์เก็บไว้คุณได้ดอกมากขึ้น
อ่า อ่าอธิบายง่ายๆ
คนก็เลยอยากซื้อคิดง่ายๆชัดเข้าใจง่ายเลยอย่างนี้นะครับก็แปลว่าต้นปีมันขึ้นมาประมาณ
อ่า ครับ ครับ
11% นี่คือเหตุผลนะครับ แต่มันเทียบพอ
มันไม่ดีกับอะไรมันไม่ดีกับคนที่ไม่ได้ถือดอลลาร์ไม่ได้ดีกับคน
ใช่ ใช่พอเวลาดอลลาร์แข็งเนี่ย บาทก็จะเป็นไงครับ
อ่อน
อ่อนอ่อนปวกเปียก
อ่อนมาก อ่อนอ่าอ่อน
อ่อนนะครับอ่อน
อ่อน อ่า
ก็คือต้นปีถ้าผมเทียบให้ดูต้นปีต้นปีมันอยู่ประมาณ 33ตอนนี้อยู่ประมาณ36ก็ขึ้นมาประมาณ
อ่า ไม่กำไรนะดูเหมือนกำไรนะ
8% ดีใจไหมครับ33ขึ้น36ก็รวยไม่ใช่นะ
<laughs> รวยนะไม่ใช่
มันการว่าอัตราแลกเปลี่ยนคือ1ดอลลาร์แลกได้33ตอนต้นปีหรือเอา 33ไปแลก1ดอลลาร์แต่ตอนนี้ต้องเอา36มีค่าเท่ากับ1ดอลลาร์
ครับ อ่า อ่า
หมายความว่าถ้าฝรั่งเขามาเมืองไทยตอนต้นปีเขาแลกเงินเขาได้ตังค์33 เขามาวันนี้เขาแลกได้ 36 กลับกันถ้าเราจะไปเที่ยวต่างประเทศ
อ่า อ่า
ต้นปีมีตังค์33แลกไปมีเงิน1ดอลลาร์ไปใช้
อ่า อ่า
แต่วันนี้มีตังค์33คุณแลกได้ไม่ถึงดอลลาร์นะ
อาจจะได้0.9ต้นๆอ่า
คุณจนลงเนี่ยเรียกว่าประเทศไหนค่าเงินอ่อนมันจะดูเหมือนจนลง
ครับ
จะเสียเปรียบนิดนึงเนี่ยบาทเราอ่อนไปประมาณ 8% จริงๆอย่าไปดูปีก่อนนะปีก่อนมัน30เลยนะ
อ่า
อ่อนมาใส่ 10% แล้วนะจริงๆแล้วนะครับบางคนบอกเอ้ยก็ช่างผมอยู่แต่ในประเทศเนี่ยก็ปิดช่างมัน
ใช่ ปิดหูปิดตาอยู่ในประเทศ
ก็ มันจะอ่อนจะแข็งก็ช่างก็เราตื่นมารับเงินเป็นเงินบาทแล้วเราก็ซื้อข้าวซื้ออะไรก็เป็นเงินบาท
อ่า
อัตราแลกเปลี่ยนก็ไม่แลกไงจบนะ
แต่ข้าวมันไม่ใช่ราคาเดิมนะข้าวก็ขึ้นราคาเรื่อยๆนะ
งั้นผมให้ดูอันนี้
อ่า
ผมให้ดูอันนี้ ราคาน้ำมันนะครับคิดง่ายๆนะ WTI นะน้ำมันนะครับเวสเท็กซัสเนี่ย
อ่า
จากต้นปีมาเนี่ยราคาน้ำมันเนี่ยขึ้นมาประมาณ 30% ตอนนี้ย่อลงมานะเลยเหลือแค่
ครับ
30% ถ้าไปเทียบกับน้ำมันบ้านเรา
ครับ
คิดแบบเร็วๆนะจริงๆมันไม่ได้เท่ากันเป๊ะผมให้เห็นภาพคร่าวๆน้ำมันบ้านเราจากต้นปีมาขึ้นมา
อ่า
40% เห็นไหมว่ามันขึ้นมาไม่เท่ากันอย่างพี่อ๋อว่าเมื่อกี้คือของมันแพงขึ้นคือเงินเฟ้อ
อืม ใช่ ครับ
นั้นของมันอาจจะแพงขึ้นประมาณ30แต่บวกกับค่าเงินที่เราอ่อนเข้าไปอีก
อ่า
เพราะฉะนั้นของของเราอ่ะมันก็เลยแพงเบิ้ลขึ้นไปอีกเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเวลาเราดูเราบอกเฮ้ยเราอยู่แต่ในประเทศเรา
ใช่ ก็เดือดร้อนนะ
ไม่ต้องสนใจ
แล้วอย่างสั่งข้าวเดิมอะเราสั่งผ่านดิลิเวอรี่
ต้องสน อืม
เมื่อปีที่แล้วช่วงโควิด
อือฮึ
ใหม่ๆเงี้ยทุกคนสั่งดิลิเวอรี่หมดใช่ไหมที่สั่งก๋วยเตี๋ยวจานหนึ่งชามหนึ่งเนี้ยสั่งมาส่งบ้าน50
อืม
บาท
อืม
ตอนนี้เท่าไหร่รู้ป่ะ
เท่าไหร่ฮะ
75
พี่สั่งพิเศษเปล่า
ไม่สั่งปกติเมนูเดิม
เหมือนเดิมอะนะเห็นไหมมันแพงขึ้น
75 บาทอ่า
เพราะฉะนั้นหนึ่งของแพงขึ้นนะของแพงขึ้นทั่วโลกอันนี้เงินเฟ้ออย่างที่สองของที่แพงขึ้นในแต่ละประเทศมุมมองมันไม่แพงไม่เท่ากัน
อ่า
เพราะมันต้องคูณด้วยค่าเงินของประเทศนั้นๆด้วยนะครับโดยเฉพาะของที่เราไม่ได้ผลิตเองเรานำเข้าอ่ะมันก็จะเห็นผลชัดนอกจากคุณปลูกผักเองแล้วคุณซื้อกันเองนะอีกเรื่อง
ครับ อ่า อ่า
นะครับซึ่งมันหลีไม่พ้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องสนใจเรื่องค่าเงินก็เลยต้องสนใจ
ครับ
นะผมยกตัวอย่างเงินเฟ้อ ที่บอกว่าค่าเงินมันอ่อนเนี่ยมันทำให้นะครับแล้วของแพงมันเกิดเงินเฟ้อเนี่ยหลายๆประเทศนะครับไปไกลมากแล้วอันนี้เป็นข้อมูลเมื่อเดือนเมษายนนะครับตามสีเลยประเทศไหนที่แดงเถือกๆเนี่ยก็คือเงินเฟ้อมันสูงมาก
อ่า
เงินเฟ้อคือของแพงขึ้นเนี่ยบางประเทศเนี่ยเหมือนในรูปครับเข็นตังค์ไปซื้อกับข้าว
อ่า
นะเขาบอกว่าไอ้พวกนี้เวลาเข็นรถเข็นเอาใส่ตังค์ไปซื้อนี่ซื้อข้าวจานเดียวอย่างเงี้ยนะ
อ่าฮะ
จอดทิ้งไว้
ไม่หาย
ตังไม่หายรถเข็นหาย
รถเข็นหาย <laughs> เอาชั่งกิโล
<laughs> เพราะตังไม่ขนไปไม่คุ้มนี่บางประเทศพอเขาเจออย่างนี้ปุ๊บเศรษฐกิจเขาพังเลย
อ่า
นะครับของเรายังดีนะครับประเทศเรายังเป็นออกสีฟ้าๆหน่อย จริงๆตอนนี้ที่ผ่านมามันอาจจะนิดๆแล้วล่ะนะสีก็เริ่มเข้มนะครับก็อันเนี้ยคือสิ่งที่น่ากลัวเรื่องหนึ่งของเงินเฟ้อเห็นไหมมีทั้งเงินเฟ้อแล้วก็ค่าเงิน
เออ
ถ้าโดนสองเด้งก็หนักหน่อยนะครับอ่ะวิธีแก้ค่าเงินอ่อนทำยังไง
ครับ อ่า
ลาออก
ใครลาออก
นายก
นายกลาออก
ใช่ครับเมื่อคืนถ้าใครตามข่าวจะเห็นว่านายกที่อังกฤษนะครับ
นายกอังกฤษ
เขาลาออกไปหลังจากที่โดนกดดันพอลาออกปุ๊บค่าเงินปอนด์นี่ก็เด้งเลย
มันดีอย่างนั้นเลยเหรอ
มันดีอย่างนั้นเลยเนี่ยออกข่าวที่ผมไม่รู้ผมเอาข่าวไม่รู้ผมแปลผิดป่ะเป็นภาษาอังกฤษผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษ
ใช่ไหม
นะแต่นี้อังกฤษนะบอริสจอห์นสันพี่อ่านดีๆนะ
ถูกชื่อใช่ไหม อ๋อ โอเคครับ
โอเค แต่คราวนี้บ้านเราก็อ่อนทำยังไงอ่ะ วิธีการอาจจะต้องแก้ด้วยวิธีอื่นแหละผมว่า
เออไม่ลาออก
ไม่ใช่เราแก้ที่ตัวเรานะครับเราแก้ที่ตัวเรามีวิธีทำไงบ้างผมที่ต่างนะอันนี้ผมก็เอามาแชร์กันแล้วกัน
ครับ เนาะในกรณีที่บ้านเราแบบไม่ทำตามอังกฤษ
ก็คุยหลายๆไม่ทำดาวอังกฤษ
คือจะยืนยันไปอย่างเรื่อยๆ
แต่
เรามีวิธีแก้ให้
ใช่
ในการรักษามูลค่าของเราทำไงบ้าง
แต่ เพราะอังกฤษนี่เขาต้องออกเพราะว่าเขาโดนกดดัน
อ่า
นะเขาไปจัดปาร์ตี้อะไรเงี้ยช่วงโควิด
อืม
นะครับเพิ่งบ้านเราไม่มีนะครับ
บ้านเราไม่มีแล้วเรา
ครับอ่ะกลับมาดูบ้านเราดีกว่าอ่ะสมมุติเราจะทำไงได้บ้างเท่าที่ไปลองคุยหลายๆคนบอกเอ้ยก็ในเมื่อบาทอ่อนดอลลาร์มันแข็งเก็บดอลลาร์ดิ
มี อ่า อ่า
สมมุติผมมีเงินอยู่ผมเก็บเงินอยู่ผมก็เอาเงินที่มีอ่ะ ไปแลก ผมอาจจะไปซุปเปอร์ลิสไปอะไรเงี้ยแล้วผมก็ไปแลกเงินดอลลาร์เก็บไว้สักนิดสักหน่อย
ไปแลก ก็แลกเดี๋ยวนี้ก็ซื้อขายง่าย <coughs> อย่างของ SCB ก็มีนะ SCB Planet ซื้อขายได้
สมมุตินะครับ
อืม
เพราะแต่ถ้ามองจากอดีตต้นปีมาถ้าใครแลกไว้แลกกลับวันนี้เหมือนคุณได้ดอก 8% ไง
อ่า
เหมือนคุณได้ดอก 8% เลยนะแต่ไม่ได้หมายว่าอนาคตอาจจะไม่อ่อนไม่แข็งเท่าเดิมก็คือรักษามูลค่าไง
อ่า มันอาจจะลงมา33ใหม่ก็ได้
อันนั้นก็ซวยไป
ก็ถ้า
ก็ต้องมองเทรนเรื่องของค่าเงินเรื่องของดอกเบี้ยอะไรเงี้ยนะแต่อันนี้เป็นวิธีนะถ้าเรามองว่ามันยังจะอ่อนต่อไปเนี่ยอันนี้ก็เป็นทางหนึ่งที่จะชะลอการลดค่าของเราของเงินเรา
อ่า อ่า
แต่ถ้าแลกมาเก็บไว้บ้านกลัวโดนปล้นเนาะ
อ่า
เดี๋ยวโจรมันมาขึ้นบ้านเอาเงินเราไปทำไงอ่ะ ใช่ป่ะสมมติเรามีเงินไว้บ้านตั้งหลายร้อยล้านเนี่ยโจรเอาไปเราก็ต้องแจ้งไว้ว่าหายไปเป็นสิบ
ใช่ ไม่รู้อาจจะไม่แจ้งได้เงินมาจากไหนไม่รู้
วิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือฝากเดี๋ยวนี้เราสามารถเปิดบัญชีเงินฝากสกุลต่างประเทศได้
ครับ
งั้นถ้าเรามีเงินบาทฝากธนาคารอยู่อาจจะเปลี่ยนบางส่วนไปฝากเป็นเงินสกุลต่างประเทศก็ได้
อ่า
เพื่อรักษา ค่าเงินเห็นไหมงั้นรายการเราไม่บอกเฮ้ยทำไงให้มันรวยสุดรวยสุดมันต้องรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตซึ่งไม่มีใครรู้
ใช่
เพราะฉะนั้นเราก็วางแผนให้ได้รับผลกระทบไม่มากนะ
คือวันหนึ่งมันเกิดอะไรขึ้นเราจะได้มีอำนาจซื้อที่เพิ่มขึ้นอ่า
ใช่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 ถือมันสองสกุลเลยฝากสองเล่มไปเลย
อ่า
ชัวร์ๆนะครับอ่ะทำอะไรได้อีก ซื้อหุ้น
ซื้อหุ้นมันจะดีเหรอซื้อหุ้นช่วงนี้หุ้นก็
ต่างประเทศ
มันก็ลงเหมือนเราไม่ใช่เหรอ
สมมุตินะซื้อหุ้นต่างประเทศมันจะเกิดผลตอบแทนได้3อย่างหรือเสียได้3อย่างนะครับ
ครับ อ่า
สมมุติอเมริกากันเนี่ยเราเทียบอเมริกากับเงินบาทก็ในเมื่อเราอยากถือดอลลาร์เราก็ไปถือดอลลาร์เราก็มีสิทธิ์ได้อัตราผลตอบแทนจากอัตราแลกเปลี่ยน
อ่า
แต่ถ้าแทนที่จะถือดอลลาร์เราก็ไปซื้อหุ้นที่มันเป็นราคาเป็นดอลลาร์
อ่า
เราก็มีสิทธิ์ได้กำไรจากราคาหุ้น
ก็เหมือนหุ้นให้ทุกอย่าง
ใช่ก็คือมีกำไรจากราคาปันผล
ได้กำไร จากส่วนต่างราคาหุ้นได้เงินปันผลอีกส่วน
นะฮะปันผล แล้วก็ exchange rate
หนึ่ง exchange rate
คือถ้าเกิดค่าเงินเราอ่อนต่อให้หุ้นอยู่กับที่เราก็จะกำไรจากค่าเงิน
อ่าครับ
ถ้าค่าเงินเราอ่อนต่อหุ้นตกเราได้ปันผลเราก็อาจจะกำไรกรุบกริบนิดหน่อย
อ่า อ่า
แต่ถ้าหุ้นเขาขึ้นด้วย ได้ปันผลด้วยแล้วเงินอ่อนอีก
ค่าเงินเราอ่อนด้วยโหกำไรสามเด้งเลยอ่า
3 เด้งอันนี้เราก็รวยเละอย่างเงี้ย
ก็เหมือนตอนเนี้ยที่แบบต่างชาติจะมาลงทุนบ้านเราให้หุ้นเราถูกลงหุ้นตกค่าเงินเราอ่อน
นะฮะ
อ่ามาลงทุนบ้านเราแต่คือกระแสเงินมันยังไม่เข้าเลย
ก็ต้องมอง ใช่ <laughs> ประมาณนี้นะครับนี่ก็เป็นทางเลือกคราวนี้อย่างที่พี่ว่าเมื่อกี้แหละไอ้เรื่องอัตราแลกเปลี่ยน
ครับ
มันเป็นค่าสากลแต่ไอ้ตัวหุ้นเนี่ย หุ้นมันอาจจะตกก็ได้ช่วงนี้เห็นไหมเขาก็กลัวว่าเศรษฐกิจถดถอยอะไรเงี้ยเนาะแล้วถ้าหุ้นตกไปก็อาจจะไปขาดทุนหุ้นถึงจะได้อัตราแลกเปลี่ยนขึ้นมาอาจจะเจ้าก็ได้
อ่า ครับ อ่า อ่า
งั้นเอาหุ้นไหนดีมันพอ safe safe ผมเอามีเรื่องมาเล่าอีกแล้วเอาหุ้นมาฝากอีกแล้ว
อ่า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 
เดี๋ยวนี้วันศุกร์เราชอบเอาหุ้นมาฝาก นะครับ <coughs> ผมมีบริษัทหนึ่ง
ครับ
อยู่มา100 กว่าปี135 ปีตั้งแต่ก่อนเราเกิด
โอ้ผ่านวิกฤตมานานแล้วเจอทุกอย่างอ่ะเจอทุกอย่างยังไม่เจ๊งู
ไม่ร้กี่ชั่วคนแล้วยังอยู่ได้แบบมีกำไร
อ่า อ๋อแสดงว่าภาษาเขาค่อนข้างที่จะมั่นคงนะ
เคยพยายามออกสินค้าใหม่แต่ลูกค้าก็ร้องบอกว่า ของเก่าอ่ะดีแล้วไม่ต้องเอาอะไรเอาของเก่ากลับมาขายเอ้ยเขาเคยออกของใหม่แล้วเขาเลิกขายของเก่านะคนร้องขอบอกของเก่าติดใจขอซื้อเถอะ
อ่า แสดง เดาได้ไหมเนี่ย
ช่วงสงครามยิ่งขายดีช่วงสงครามบอกช่วยผลิตเยอะหน่อยส่งให้ทหาร
โค้กแน่เลยเดา
เฮ้ยทำไมพี่รู้อ่ะ
พี่เดาเอา
นึกว่าพี่ดูจากสีเสื้อผมซะอีก
ไม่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 พี่เดา
อ๋อผมว่าพี่เดาจากอันนี้แน่เลย
อ๋อพี่อ่านมา
พี่เกิดทันหรือเปล่าครับ ต้องโค้กสิ
ต้องโค้กสีไม่รู้ว่าแต่พี่
นี่ตั้งแต่รุ่นพี่เบิร์ดเลยคาราบาวเนี่ยครับ
เออเพราะพี่อ่านประวัติมาจ๋อห์นเทมเบอร์ตันผู้ก่อตั้ง
เขาอ อพี่เคยอ่านประวัติมา ไอ้จ้า
อ่า ใช่ไหมถูกไหมเป็นเภสัชกร
ไม่รู้ครับผม เกิดใช่ยุคนั้นยุคนั้นเนี่ยร้านขายยาเขาจะขายพวกน้ำที่แบบเขาเรียกว่า
อ่า น้ำยาแก้ไออ่ะ
น้ำอัดลมอะคล้ายๆอย่างนั้นน่ะกินเสร็จแล้วประมาณนั้นนะครับแต่ทุกวันนี้มันก็กลายเป็นโค้กไป
อ่า ครับ
ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังลองมาดูนิดนึง <coughs> นะครับว่าเอ๊ะบริษัทโค้กถ้าเราไปลงทุนเนี่ยรายได้อะไรเขาดีไหม รูปทางซ้ายที่เป็นแผนรูปกลมๆเนี่ย
อ่า
อันนี้ผมแจกแจงแยกตามภูมิภาคนะครับยอดขายน้ำโค้กเขาเนี่ยน้ำโคคาโคล่าเนี่ยว่า
ครับ อืม
แต่ละภูมิภาคเขากินกันแค่ไหนจะเห็นว่ามันก็กระจายทั่วโลก
ครับ
กินกันทั้งโลกว่างั้นเถอะ
อ่า
นะเหลือขยายตลาดก็นอกโลกแล้วแหละ แต่ทั้งโลกกินกันหมดแล้วนะครับ
อ่าเดี๋ยวนะ อ่า
กินแล้วดูแนวโน้มบ้างนะครับทางขวาเป็นกราฟแท่งอันนี้เรียงรายปี สังเกตนะครับ2018 2019 2020 21 ค่อยๆโตมี 2020 เนี่ยอาจจะ
ครับ
drop ลงนิดนึง
อ่า
นะแต่ละภูมิภาคอาจจะ drop ลงนิดนึงช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงล็อกดาวน์อยู่บ้านไม่ค่อยกินโค้ก
อืม อืม
นะครับแล้วหลังจากเปิดเมืองก็น่าจะไปเที่ยวไปร้านอาหาร
อ่า
ยิ่งช่วงนี้อากาศร้อน
ก็น้ำ
ยุโรปอะไรเงี้ยอากาศร้อนก็อาจจะกินเยอะขึ้นอีกอะไรเงี้ย
อ่า น้ำอารมณ์ช่วยได้อ่าครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูอย่างนี้ รายได้เขาไม่ได้เพิ่มหวือหวา
อืม
แต่ก็ไม่ได้ลด
อ่า
นะครับแต่ก็ไม่ได้ลดจนแบบน่าตกใจพูดง่ายคือค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับดูกำไรดีกว่ามาดูกำไรเนี่ยรายได้ตั้งแต่ปี18มาค่อนข้าง โอ้โหสวยอะผมว่านะค่อนข้าง smooth นะ
อ่า
แล้วก็งบ3เดือนออกมาแล้วนะผมลองเอามาคูณ4มันก็
ก็
new high
อ่าก็โตขึ้นเรื่อยๆแต่ไม่อาจจะไม่ได้หวือหวามากมายเหมือนหุ้น
ทางซ้าย โตขึ้น
tech หุ้นแบบผลประกอบการแบบพุ่งพรวดอะไร
ใช่จะขึ้นดอกเบี้ยจะอะไรกระทบอะไรอันนี้ไม่เข้าไหลนะครับ
อ่า อ่า ครับ
net profit กำไรต่อหุ้นก็ดูเนียนๆนะครับเหมือนในกราฟแท่งทางขวา
ครับ
จริงๆตัวโคคาโคล่าเนี่ยรายได้ของเขานะครับ เกินครึ่งเนี่ยไม่ได้มาจากการขายน้ำโคคาโคล่านะ
อ่ามาจากอะไรพี่ติ
เขา
อ่า
หลักการในการทำธุรกิจของเขาเนี่ยเขาจะไปมีเหมือน partner ในแต่ละประเทศ
อืม
แล้วเขาเนี่ยก็จะให้ partner เนี่ยได้สิทธิ์ในการผลิตบรรจุขวดขายในแบรนด์ของเขาโดยเขาส่งเขาเรียกหัวเชื้อ
อืม หัวเชื้อ
เพราะฉะนั้นเขาจะมีรายได้จากการขายหัวเชื้อไปทั่วประเทศทั่วโลก
อ่า ครับ อ่า
เขาเองอาจจะมีโรงงานเขานิดหน่อย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นรายได้เนี่ยจากรูปแผนภูมิทางขวาข้างบนกลมๆเนี่ยนะครับก็มีรายได้จากการขายหัวเชื้อเนี่ยก็คือ 56%
อืม
นะครับนอกนั้นก็ขายอย่างอื่นจริงๆเขามีน้ำซื้อยี่ห้ออื่นซื้อแบรนด์อื่นๆมาอยู่ในเครือเขาเยอะเหมือนกันแต่ตัวหลักๆก็คือไอ้ตัวโคคาโคล่าไอ้ตัวโค้กนี่แหละ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ดูน่าสนใจผมว่าก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งที่ ถ้าเราอยากลงทุนไม่ได้หวังรวย
อ่า
แบบข้ามคืนน่ะแต่แบบโอ๊ย
อ่า
save เงินน่ะ
เราต้องใช้เวลาอย่างหุ้นตัวเนี้ยก็เป็นอะไรนะบัฟเฟตต์วอร์เรนบัฟเฟตไปซื้อเป็นหุ้นตัวแรกใช่ไหม
เอ้ยพี่รู้อีกแล้ว
อ่า
นี่ อันนี้ราคาเขาผมให้ดูนี้เมื่อกี้กำไรต่อหุ้นเนี่ยเฉลี่ยถ้าปีนี้นะผมเอากำไรไตรมาสแรกคูณ4ก็จะได้ประมาณ
ใช่ไหม อ่า
2.5 เหรียญ
อ่า
ต่อหุ้นราคาตอนนี้อยู่ที่63
อืม
PE ก็20กว่า
เพราะก็ถูกกว่าบ้าน
ถ้าดูความสม่ำเสมอดูอะไรอย่างเงี้ยมันก็
อ่าถูกกว่าหุ้นบ้านเราเยอะแยะหุ้นบ้านเราหุ้นอาหารเครื่องดื่มทีก็40-50เท่า
จริงเหรอครับแต่อันนี้ก็คือระดับโลกก็ไม่รู้ปี2ปีนี้เราจะเลิกกินโค้กไหมอ่ะ
ก็ไม่กินก็ไม่เลิกนะ
แล้วเขามีพรีเซนเตอร์ด้วย
อ่า อ่า
เหมือนพี่ว่าเมื่อกี้เลยถ้าไปดูยอดผู้ถือหุ้นสถาบันที่ถือหุ้นเยอะที่สุดเนี่ยก็คือเบิร์กไชร์
เอาลุงมา อ่า
นะครับซึ่งนี่ฮะพรีเซนเตอร์กินโชว์ทุกปี
ไอ้โอเค
กินโชว์ทุกปีกินแล้วอายุยืนด้วยไม่น่าเชื่อนะครับ
<laughs>
ฟันเฟินไม่ผุนะครับ
เออ
ไม่ธรรมดา
ไอ้โลกความเชื่อเก่าๆกินแล้วอายุสั้นไม่ใช่นะ
ก็กินโชยุเนี่ยฮะนะครับไม่รู้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้น
กินโชยุนะอ่า ไม่ดีสุขภาพน้ำตาลในเลือดสูง
ก็กินโชยุ
ก็ มีโค้กซีโร่ อ่า
ใช่โค้กซีโร่ก็ออกมานะครับเขาก็มีปรับจริงๆขวดเขานี่เป็นไอ้นี่เลยนะเป็นตำนานเลยนะไอ้ขวดที่เว้าๆเนี่ย
อ่า
อะไรที่มันเว้าๆเนี่ยมัน
อ่ามันจากรูปทรง
เวลาจับกินแล้วมันได้อารมณ์เขาว่างั้นไม่เหมือนกับน้ำอย่างอื่น
เออเออ
ประมาณนี้ครับวันนี้เราก็เลยเอามาฝากนะครับหุ้นของโคคาโคล่า
ครับ
แต่บอกอีกนิดโคคาโคล่าเดี๋ยวบางคนเอ้ยแล้วอยากเป็นเจ้าของไปซื้อ บ้านเรามีหุ้นไหม
มี อ่าบ้านเรามีไหม
บ้านเราจริงๆก็อย่างที่ว่าเป็นเหมือน partner ที่รับมาขายเนี่ยบ้านเราก็จะมีสองเจ้าก็คือ
อ่า มีอะไรไทยน้ำทิพย์
ไทยน้ำทิพย์กับนั่นนะครับ
กับหาดทิพย์ หาดทิพย์นี่อยู่น่าอยู่ในตลาด
ใช่ครับเขาก็จะแบ่งเป็น2โซนจังหวัดใครจังหวัดมันในการดูแลในการขายนะครับ
หาดทิพย์ที่ภาคใต้นะ
ใช่ครับแล้วเวลาซื้อนี่ต้องระวังนิดนึงอะผม list มาให้สมมุติถ้าเราจะไปซื้อหุ้นที่ต่างประเทศเนี่ยอย่างตัวนี้เขาจดอยู่ที่อเมริกา
ครับ
หาที่อยู่บ้านเรานะแต่ถามหมายถึงต้นทางอะ
อ่า
ถ้าเข้าไปเจอหุ้นโค้กอย่าไปซื้อนะ
อ่าไม่ใช่
COKE อ่ะหุ้นโค้กเนี่ยคือหุ้นของบริษัทที่ บรรจุขวดขายแต่
อ่าทำบรรจุ
<coughs> ไอ้ต้นทางจริงที่มันขายหัวเชื้อไปทั่วๆไปอ่ะบริษัทแม่ใหญ่เลยเนี่ย
บริษัทแม่มัน อ่า
มันคือ KO
อ๋อ
และบริษัทแต่ละที่ partner แต่ละที่ที่เขาบรรจุขายในแต่ละภูมิภาคบางเจ้าเขาก็จดทะเบียนในตลาดเนี่ยผม list มาให้
อืม
CCEP KOF เนี่ย มันก็ทำบางเจ้าขายในยุโรปอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ไม่ใช่ต้นทางถ้าต้นทางถ้าใครอยากได้ต้นทางก็คือ KO
อ่าซื้อ KO
KO แต่ถ้าใครบอกอยากเอาไปทางที่ขายตรงนี้ยอดขายน่าจะขึ้นขึ้นลงลง
อยากมองแค่บรรจุภัณฑ์อย่างเดียวอ่าบรรจุดีกว่าขายบรรจุอ่า
ไอคนบรรจุโซนนี้โซนนี้น่าจะยอดขายพุ่งอย่างเงี้ยก็ไปเลือกซื้อได้
อ่าก็ไปเลือกไป เลือกรายตัวเอาครับ
แต่ถ้าเราเลือกแบบพอร์ตใหญ่มองทั้งโลก
อ่ามองทั้งภาพรวมๆก็ซื้อหุ้น
ก็ KO
ตัวแม่เอาครับ
ใช่ ก็เลือกเอานะครับ อันนี้งบของหาดทิพย์ผมก็ส่งให้ดู
มีอะไรต่อไหมพี่ติ อ๋อนี่เขาเอามาเข้ามาหุ้นไทยต่อ
หุ้นไทยก็คล้ายๆกันนะครับก็คือรายได้ก็ค่อนข้างสม่ำเสมอแหละถ้าเราดู รายได้รวมแต่ละปีเนี่ยครับก็ประมาณเท่าไหร่นะ 5-6,000 ล้านประมาณนี้
อ่าก็ไม่ drop นะก็
ปีนี้ 6,500 ล้านก็ใกล้เคียง
สอดคล้องกับต่างประเทศ
ใช่ใช่ใช่ปี 2020 ก็ติดลบนิดนึงเหมือนกันนะ
ครับ
อ๋อก็จะมีกำไรขาดทุนอื่นๆแต่ไม่ใช่ติดลบทุกทีกำไรเหมือนกันนะครับกำไรต่อหุ้นประมาณ2บาทกว่า
อืม
ค่อนข้างสม่ำเสมอ
สม่ำเสมอ
ก็เหมือนอย่างที่เราคุยกันวันนี้ครับก็คือมีปัญหาเรื่องของแพง
อ่า
มีปัญหาเรื่องค่าเงินอ่อนแล้วเราจะทำยังไงที่จะรักษาความร่ำรวยของเราไม่ให้มันหายไปเร็ว
อ่า
อันนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับInvestment 10 Minute วันนี้ก็เกิน 10 Minute อีกแล้ว
ก็เรื่องมันยาว
เรื่องมันยาวนะครับ
มัน มันลากหลายเรื่อง
มันหลากหลายเรื่องนะครับแต่ว่าก็ลองไปดูนะครับลองไปดูถ้าใครสนใจหุ้นต่างประเทศ
อ่า ก็
เล็งหุ้นไว้ครับเตรียมเงินไว้
เพราะว่าเราจะมี
เดี๋ยวมาเปิดบัญชีแล้วก็เทรดกันได้
อ๋อเราจะเปิดให้บริการการซื้อขายหุ้นต่างประเทศแล้ว
ใช่แล้วครับใช่แล้ว
อ่า ก็น่าสนใจ
น่าสนใจครับเดี๋ยวก็จะเอาหุ้นดีๆมาฝากนะหุ้นดีไม่ได้มีแต่ในเมืองไทย
แต่ตอนนี้ก็ต้องดูเรื่องค่าเงินหน่อยถ้าค่าเงินมันดูท่าทีที่จะไม่ลงก็อาจจะต้องแบบ มีการไปซื้อขายเงินตราต่างประเทศเก็บไปบ้างอาจจะแบบหาช่องจังหวะในการที่จะลงทุนหุ้นต่างประเทศ
ใช่ครับใช่
ครับผมงั้นก็ ลาออก เราออกไปทำงาน
อ๋อโอเคครับแหม
เออเงินเดือนไม่พอแล้วตอนนี้เงินเฟ้อไม่เงินเดือนขึ้นไม่ทันเงินเฟ้อ
ใช่ใช่นี่ก็เป็นส่วน
อาจจะต้องหาทาง
ก็
เพิ่มรายได้
ขอรับเงินเดือนเป็น US ดอลลาร์
เขาจะให้ไหม ครับ
<laughs> โอเคครับผม
ครับสัปดาห์นี้ก็เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ศุกร์หน้าครับ
ก็วัน ครับพบกันใหม่ สวัสดีครับ
ครับ